อันนี้เป็นคำศัพท์เป็นชื่ออำเภอตำบลแล้วก็ชื่อโรงเรียนนะครับ เราจะลองให้ผู้ประกาศลองอ่านดูนะครับ ว่าใครจะอ่านถูกทั้งหมดบ้างนะครับ ครับ ดูดิว่าจะอ่านผิดสักอันไหมเอาหนึ่งสองสาม
แสมดำ แสมสาร แสมสาร หนองโสน แพรกษา แม่สรวย
ไม่ใช่แล้ว แม่สวย
อ๋อแม่สวย เมืองสวง เสนานิคม ห้วยแถลง เสลภูมิ บ้านเขว้า
เสนางขะด้วยนะ
ทำไมเสนางคะ เสนางคนิคม เออเออเออ
ใช่ อันนี้อ่านว่า
หนองสโนน
หนอง
โส
โส จริงๆมันคือหนองสโหน
หนองโสน หนองสโหนดอกโสน
หนองสโหนอันไหนอ่านยาก
อันไหนอ่านยากเหรอ บ้านเขว้า
บ้านเข้าอ่ะอ่านยาก
Holy shit แสมสาร แสมดำ
ผิด ให้อ่านอีกที
หนองสโหน่ แพรกษา แม่สรวย
แม่สวย
เมืองสรวง
อ่านผิด
เสนานิคม
เสนางขะ
เหรอ เสนางขะนิคะนิคม
ใช่
ห้วยแถลง เมืองถลาง สเหลภูมิเหรอ
เสก เสขภูเสรภูมิโอ้ย
บ้าน สเลภูมิ
พาพาอ่านผิดไปด้วยเห็นไหมเนี่ย
บ้านเข้า อันนี้เคยได้ยินอยู่
อ่ะโอเค
ศรีมหาโพธิ์
อันสุดท้าย
โรงเรียนบ้านขามเรียงเขียบโนนแสบงดอน
โนสแบง โนสแบงอะไรนี่
อ่าโรงเรียนบ้านขามเรียงเขียบโนนสะแบงดอนมัน
ดอน
แสมสาร แสมดำ หนองโสน แพรกษา
ผิด
แพรกษา แม่สวย เมืองสรวง เสนาคนิคม มีแต่เสนานิคมอ่ะ
เสนาคณิคมถูกแล้วครับ
เหรอ ห้วย ห้วยแถลง เมืองถลาง เสลภูมิ บ้านเข้า ศรีมหาโพธิ์ โรงเรียนบ้านขามเรียง เขียบโนน สบงโดนมัง
ได้เลยครับ
แสมสาร แสมดำ หนองโสน แพรกษา แม่สวย
ให้อ่าน ให้อ่านใหม่
ทำไมอ่ะ
ให้อ่านใหม่
อันเนี้ยเหรอหนองหนองสโหนเหรอ
อันแม่อันแรกก็ผิดแล้วครับ
จริงว่า อุ้ยไม่รู้แล้วว่า
สแมสารครับ
อ๋อเหรอ แสมสาร แสมดำ
สแมดำครับ
แสมดำ หนองโสน หนองสโหน
หนองสโหนครับ
หนองสโหนแพรกษา
แพร่กษาครับ อ่านใหม่
แม่สวย
แม่แม่สวยถูกครับ
อ่ะเมืองเมืองสลวย
เมืองสวงครับ
เมืองสวงเออเมืองสวงอ้าวนี่อ่านไม่ออกเลย เฮ้ยอ่านว่าอะไรวะเสนาอันเสนา
เสนางคะนิคม
อ๋อเหรอเสนางะขะนิคม
นะครับ
ห้วยแถลงเมืองถลางเสลดภูมิ
เสลภูมิครับ
เสลภูมิบ้านเข้าบ้านอันเนี้ยบ้านเข้าโอเคศรีมหาโพธิ์โรงเรียนบ้านขามเรียงเขียบ
มันเข้ามันเข้าถูกครับ
<laughs> เขียบโนนแสบอุ้ยอ่านแล้วว่าอะไรวะ <laughs> ไม่รู้อะอะไรอะงาดอนมันนะ
โรงเรียนบ้านให้อ่านกล้องครับ
โนน โรงเรียนบ้านขามเรียงเขียบโนน <laughs> แสบอ่านว่าอะไรวะแสบงะดอนมัน
จริงๆจริง ๆไม่มีคำว่าบ้านหรอกครับ
โรงเรียน
แต่จริงๆโรงเรียนเขาอ่านว่า โรงเรียนบ้าน โรงเรียนขามจริงๆ
อ่ะฮะอันนี้ไม่บ้านนะ
อันนี้ผมใส่เกินใช่ครับ
โรงเรียนขามเรียงเขียบ
โนนสแบงครับ
โนนสแบง
ใช่ครับ
มันจะอ่านสแบงได้ไงวะอ๋อสอเสืออยู่ข้างนอกสแบงดอนมัน
อืม
อะไร อะไรครับ
แสมสาร แสมดำ หนองสโหน่ แพรกษา แม่สรวย เมืองสลวง เสนางคนิคม ห้วยแถลง เมืองถลาง เสลภูมิ
ผิด
บ้านเข้า ศรีมหาโพธิ์ โรงเรียนบ้านขามเรียงเขียง โรงเรียนบ้านขามเรียง เขียบโนน แส
ไม่ใช่
แสบงดอนมัน
อันนี้ก็ผิด
เสภูมิ
เสลภูมิ
เสลภูมิ
อันนี้ออกเสียงผิดไปหน่อย บ้านเข้า
บ้านเข้า
เมื่อกี้อ่านว่า
แม่สรวย
ไม่สวย
แม่สวย
อยู่เชียงเชียงรายหรือเชียงใหม่นี่แหละ
เชียงราย อืม
ไม่แน่ใจ
อืม นี่รู้ นี่รู้ แพร่กษารู้เคยไป อันนี้แม่
อันนี้หนองหนองสโหน
หนองสโหนหนองสโหน
หนองสโหน
หนองสโหน
สโหนดอกสโหนอ่ะ
อ๋อ
อันเนี้ย
โรงเรียนบ้านขามเรียง เขียบโนน แสบง
ไม่ใช่
สแบง
สแบงใช่
อ่า โรงเรียนบ้านขามเรียง เขียบโนน สแบง ดอนมัน
จริง ๆ ไม่มีคำว่าบ้านหรอกพี่ใส่เกินไป
อ๋อ
อืม
แสมสาร แสมดำ
ผิดครับ
อ๋อ แสมดำ หนองสโหนแพรกษา
ผิดครับ
แพรกษา
หนองสโหนก็ผิดครับ
เป็นหนองโสนเหรอ
เมื่อกี้น่าอ่านว่าอะไร
หนองสโหน
อ่ะ
ถูกปะ
อ่าถูกเอาออกมันเหมือนมันออกเสียงควบอะเราเลยชะงักไป
อ่ะ เอามา
หนองสโหนถูกแล้ว
อ่าสรุปก็คือผิดแสมดำไปอันหนึ่งนะ
โอเค
โอเค แพรกษา
แพร่กษาครับ
อ้าวผิดอีกเหรอ
อ่านใหม่ไหมแพร่กษา
แพรกษา โอเค แม่สรวย
แม่ แม่ผิดแม่สรวย
แม่สวย แม่
แม่สวยถูกครับ
แม่สวยฮะ
แม่สวยถูก
เมืองสวง
ถูก
เสนางคนิคม ห้วยแถลง เมืองถลาง เสลภูมิ บ้านเขว้า ศรีมหาโพธิ์ โรงเรียนบ้านขามเรียง เขียบโนนแสบ งด อะไรวะ
ให้อีกรอบหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอาใหม่
ให้อีกรอบหนึ่ง
โรงเรียนบ้านขามเรียง เขียบโนน อืม
ให้อีกรอบหนึ่งยอมไหม ต้องยอมแล้วแหละ
อะไรวะ
สแบง
โอ้ ขีดได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวคนอื่นรู้
นี่เอาไปทำอะไรเนี่ย
ลองอ่านอ่านมันไป
เอาใหม่ตั้งแต่
ไอ้อ่านถูกได้อ่านถูกได้
อ๋อ
อ่านได้ถูกไง
โรงเรียนบ้านขามเรียง เขียบโนนสะแบง ดอนมัน
โอเคหนึ่งสองสามเอาเลยครับ
ทาดา นแสมสารแสมดำ หนองสโหนแพรกษา แม่สวย อันนี้ยากอะ่ะ เมืองสวง เสนเสนางคณิคม ห้วยแถลง เมืองถลาง เสลภูมิ บ้านเข้าศรีมหาโพธิ์โอ้โห โรงเรียนบ้านขามเรียง เขียบโนน อะไรอ่ะ แสบงดอนมัน
ให้อีกรอบครับ
อีกรอบนะเหมือนกันนะโนนสแบงอะไร เฮ้ยมันยากมากเลยอ่ะสแบงเหรอ
ใช่ ใช่ครับ
โอเค งั้นก็จะเป็นโรงเรียนบ้านขามเรียงเขียบโนนสแบงดอนมัน
ใช่ครับ แต่อันเนี้ยมันเขียนผิดจริง
อี
ๆ ไม่มีคำว่าบ้านมันเกินมานิดนึงเก่งมากเลยครับถือว่าไม่ผิดสองสาม
อ๋อ โอเค
แสมสาร แสมดำ หนองสโหน่ แพรกษา แม่สรวย เมืองสรวง เสนางคนิคม ห้วยแถลง เมืองถลาง เสลภูมิ
ผิดครับ
เสลภูมิ
ถูกครับ
บ้านเขว้า ศรีมหาโพธิ์ โรงเรียนบ้านขามเรียง เขียบโนน แสบดอนมัน
ให้อ่านอีกรอบครับ
ถูกไหมอ่ะ อันนี้ผิดไหม
ผิดครับห้ามห้ามขีดครับห้ามขีด
แสบดอนมัน แส แสบงเหรอ แสบง อ่านใหม่หมดเลยเหรอคะ
อ่านเฉพาะอันสุดท้ายครับ ให้แก้ตัวอีกรอบ
โรงเรียนบ้านขามเรียง เขียบโนน แสบงดอนมัน
ผิดครับอ่านอีกรอบไหม ยอมไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียบโนน
ยอมไหมครับเดี๋ยวผมเฉลยให้
ไม่ยอม เขียบโนน นี่อะไรวะ แสบงก็ไม่ใช่ แสบงก็ไม่ใช่ เขียบโนนไม่ใช่หรอ โรงเรียนบ้านขามเรียง เขียบโนน แสบง ดอนมัน
ผิดครับ
ผิดเหรอ
รอบสุดท้ายแล้วครับ ยอมไหม
สแบงแน่เลย อ๋อ รู้ละ
อะไรครับ
โรงเรียนบ้านขามเรียงเขียบโนนสแบงดอนมัน
โอเคครับถูกครับหนึ่งสองสามเปิดได้เลยครับ
โอ้
แสมสาร แสมดำ หนองโสน
ผิดครับ
หนองสโหน่
ถูกครับ
แพรกษา
ผิดครับ
แพร่กษา
ถูกครับ
แม่สรวย
ผิดครับ
แม่สวย
ถูกครับ
เมืองสรวง เมืองสรวง เมืองสวง เมืองสรวง
เมืองสวงถูกแล้วครับ เมืองสวงครับ ถูกแล้ว
เสนางนิ เสนาง เสนางคนิคม
ถูกครับ
ห้วยแถลง เมืองถลาง เสลภูมิ บ้านเขว้า ศรีมหาโพธิ์
ผิดครับ
ศรีมหาโพธิ
ผิดครับ
ศรีมหาโพธิ์ ศรีมหาโพธิ์ โรงเรียนบ้านขามเรียงเขียบโนน แสบงดอนมัน
ผิดครับ
โรงเรียนบ้านขามเรียงเขียบโนน สะแบงดอนมัน
เก่งมากที่อ่านสองรอบแล้วถูกอันสุดท้ายเอ้ยเดี๋ยวโอเคได้แล้วครับ เอาเลย
แสมสาร แสมดำ หนองโสน แพรกษา
ผิดครับไอ้เอามันมันออกเกือบถูกแล้วครับ
หนอง
แต่แบบเหมือนมันมันไม่เต็มเสียงครับคำคำ
หนองโสน หนองโสน
เออน้องสะ
หนองสโหน
ดอก ดอกไม้ไอ้ดอกชนิด
ดอกสโหน่
ได้
หนองโสน
ใช่ครับ
แพรกษาแม่
แพรกแพรกแพรกษาผิดครับ
แพรกษา
ถูกครับ
แม่สรวย เมืองสรวง เสนางคนิคม
ถูกครับ
ห้วยแถลง เมืองถลาง เสลภูมิ บ้านเขว้า ศรีมหาโพธิ์
ผิดครับ
ศรีมหาโพธิ์
ครับ
โรงเรียนบ้านขามเรียง เขียบโนน สะแบงดอนมัน
เฮ้ย เป็นคนแรกที่อ่านถูกคำนี้ได้เลยครับ
แสมสาร แสมดำ หนองสโหน่ แพรกษา
ผิดครับ
แพรกษา
อืม ออกเสียงไม่ถูกครับ ออกเสียงแรกอะถูกแล้วครับ แต่ว่ามันตก
แพรกษา
ถูกครับ
แม่สรวย
ผิดครับ
แม่สรวย เมือง
ผิดครับ อยู่เชียงราย
แม่สวย
ถูกครับ
เมือง เมืองสวง
ถูกครับ
เสนาง เสนางคนิคม
ถูกครับ
ห้วยแถลง เมืองถลาง เสลภูมิ บ้านเขว้า ศรีมหาโพธิ์
ผิดครับ
ศรีมหาโพธิ์ โรงเรียนบ้านขามเรียงเขียบโนน สะแบงดอนมัน
ถูกครับ
จริงเหรอ
เป็นคนที่สองที่อ่านครั้งเดียวแล้วถูกชื่อโรงเรียน
อ๋อ